ครับ
อ่ะพี่อ้ำถามเรื่องละครก่อน เห็นว่าเล่นแรงตะวัน
กับพี่ไก่ใช่ไหมคะ
แรงตะวันใช่ครับ ก็สนุกสนานดีครับ เพราะว่าก็ได้เจอน้องๆกลุ่มกลุ่มใหม่ น้องๆก็จะเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเขาจะมีความมีมีไฟของเขาในตัวนะครับ
อันนี้เปิดกล้องไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ยังไม่ได้เปิดกล้องครับ แค่ไป fitting เฉยๆน่าจะเริ่มถ่ายทำประมาณเอ่อช่วงเดือนมกราอะไรประมาณนี้ครับครับ
เรื่องนี้ประกบคู่กับนางเอกใหม่ด้วย
น้องชิปปี้ครับใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับการร่วมงานกับน้องเจ๊ไป fitting แล้ว
จริงๆก็ก็ได้แค่เจอน้องๆที่ fitting แค่นั้นเองครับ แต่ว่าก็ได้เคยเอ่อมีไปเข้าคลาสเอ่อเวิร์กช็อปการแสดงกับครูเงาะเหมือนกันครับ ก็แต่ละคน
ป๋าดันอีกไหมคะ
<laughs> จริงๆไม่ได้ป๋าดันหรอกผมว่าน้องๆเขาก็มีความสามารถของเขาทุกคนกันอยู่แล้วนะครับ ก็ก็เราสิเราได้ร่วมงานกับน้องๆเรารู้สึกว่าโอเคมันก็เราก็ได้เจออะไรใหม่ๆนะครับ
อันนี้จะเป็นแนวแนวตบจูบตบจูบเหมือนเดิมนะคะพี่อ้ำ
เอ่ออารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์แบบก็ก็คงไม่ได้ตบจูบหรอกแต่มันก็ก็ก็อารมณ์รุนแรงเอาง่ายๆครับ จริงๆผมเป็นคน sensitive มากนะครับเออเออไม่พูดเล่นครับก็ก็อารมณ์ประมาณนั้นแหละแบบมีคือเข้าใจผิดกันระหว่างพระเอกแล้วตัวพระเอกก็มีปมทำให้จะต้องแบบอ่าไปลงที่นางเอกอะไรประมาณนี้ครับ
กับนางเอกใหม่นี่เราจะมีสอนอะไรเขาไหมคะแบบเจอกับพี่อ้ำเขาเรื่องแรงเลย
ก็ไม่มีหรอกครับน้องเขาก็มีจะมีการเตรียมตัวทำการบ้านมาดีอยู่แล้วเพราะว่าทางพี่ไก่ก็ให้ได้ให้น้องๆไปทำเวิร์กช็อปไปเรียนเวิร์กช็อปมาด้วยกันเพราะฉะนั้นเอ่อในกลุ่มของนักแสดงเด็กๆเขาก็จะจะค่อนข้างเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อเข้าทีมกันได้ดีอะครับครับ
อย่างเรื่องฉาก love scene อะไรอย่างเงี้ยมันมีมากน้อยขนาดไหนครับ
ไม่น่าจะมีเยอะเลยนะครับไม่ไม่มีเลยก็ว่าได้เพราะจริงๆมันเป็นเรื่องของแบบเอ่อความความแค้นกันซะมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ
อันเป็นครั้งแรกในการประกบคู่กับแบบว่านักแสดงรุ่นแบบเรียกว่าอะไรเด็กๆอะไรอย่างนี้เลยเออ
จริงๆก็ไม่นะก็เด็กๆมาตลอดเลยครับจำได้ตอนนั้นเจอกับน้องมากกี้มากกี้ก็ไม่แค่เรื่องเดียวสองเรื่องเองประมาณนี้ครับก็ไม่ไม่ไม่เด็กครับส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างเอ่อคือไม่ใหม่มากส่วนใหญ่ก็จะเจอประมาณนี้ครับครับ
เราจะได้เห็นเมื่อไหร่คะปีหน้าได้เห็น ปีหน้าเราจะได้เห็นละครเรื่องนี้ไหมคะ ประมาณปีหน้า
เอ่อก็เริ่มถ่ายกันประมาณมกราถ้าเป็นไปได้ผมว่าก็อาจจะประมาณช่วงกลางปีประมาณนั้นนะครับน่าจะได้ชมกัน
ค่ะพี่อ้ำถามถึงแผนปีใหม่หนะคะจะไปไหนไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนอะไร
ท่านปีใหม่ก็คงจะไปเขาน์ดาวน์กันที่วัดนะครับตามภาษาวัดไปทานข้าววัดเนี่ยประหยัดดีอะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้ไปสวดมนต์ขอพรเรื่องลูกเลยหรือเปล่า
ไม่ไม่คือจริงๆก็ plan สามสิบจะไปอุดรกันอยู่แล้วไปวัดที่ที่ครูบาอ่าเราเรานับถือพระอาจารย์ประจำใช่ไหมครับแต่ส่วนสามเอ็ดก็อาจจะไปวัดอีกที่หนึ่งที่ราชบุรีหรือถ้าไม่ได้ไปก็อาจจะอยู่บ้านนี่แหละครับ
ปีใหม่คือได้พักยาวเลยหรือเปล่าคะหรือว่าต้องกลับมาทำงานต่อ
ใช่ใช่ครับ ก็ช่วงนี้ก็ก็ทำงานอย่างอื่นไปอย่างอื่นก็มีประชุมมีคุยงานมีอะไรเงี้ยมีเตรียมงานสำหรับที่จะเริ่มปีหน้าเพราะว่าพอหยุดปีใหม่เสร็จปั๊บก็ก็พร้อมทำงานลุยทันทีอะครับ
แล้วแล้วหลังปีใหม่มี plan จะไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างงี้กันอีกไหมคะ
มีครับมีอยากอยากไปอยู่แต่เดี๋ยวคงต้องดูว่าเวลาได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับ
เล็งๆไว้เป็นที่แถบไหนยุโรปหรือว่าเอเชียดีครับพี่
มองหาที่ไหน
เอ่อก็ทั้งสองอย่างครับทั้งสองอย่างทั้งเอเชียทั้งแบบยุโรปอะไรประมาณเนี้ยแต่คงต้องดูเวลาถ้าเกิดเวลาน้อยก็อาจจะไปแค่ใกล้ๆญี่ปุ่นอะไรประมาณเนี้ยครับ
เห็นล่าสุดไปเยี่ยมพี่แอฟมาด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ไปเยี่ยมพี่แอฟมาก็ก็ต่างคนต่างอวยพรนะครับ จริงๆตอนแรกว่าจะขอลอดท้องน้องแอปแล้ว <laughs> เผื่อแบบว่าจะท้องบ้างแต่จริงๆแอปก็ไม่ไหวก็เลยแบบขอเป็นรูปท้องกันแทนละกันอะไรอย่างเงี้ย
มีไปขอเคล็ดลงเคล็ดลับอะไรอย่างงี้มาบ้างไหมคะ
ก็ก็เอ่อไม่ได้ขอครับแต่ว่าคุณนั้นกับน้องแอปก็อาจจะคุยกันพิเศษผู้หญิงผู้หญิงอันเนี้ยเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็เคล็ดลับก็ไม่มีอะไรมากมายนะก็บอกว่าก็อย่าไปเครียดอย่าไปแบบเอ่อคืออย่าไปคาดหวังเพราะว่าตอนน้องแอปก็ก็ก็ตั้งใจมาเยอะแล้วช่วงที่เขาติดก็คือแบบไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรประมาณเนี้ยไม่ได้คาดหวังอะไรครับ
แล้วเห็นบอกว่าใกล้ที่จะคลอดแล้วพี่อ้ำกับพี่นัทมีเตรียมของขวัญอะไรไว้รับหลานบ้าง
เนี่ยแหละครับยังยังคิดอยู่ว่าจะเตรียมอะไรให้น้องแอปดีเพราะว่าเอ่อจะเตรียมบ้านให้พร้อมที่ดินให้รู้สึกว่าก็จะเต็มไปแล้วใช่ไหมก็แต่คงจะไปเยี่ยมอะครับไปเยี่ยมแน่นอนเพราะว่าก็คุยกันไว้อยู่ว่าอ่าน่าจะช่วงปีใหม่พอดีซึ่งเราก็อยู่กรุงเทพกันพอดีครับ
แต่เห็นของคู่เราก็เหมือนประมาณว่าอยากให้มีทันปีหน้าเหมือนกันด้วย
ก็จริงๆก็อยากให้มีเรื่อยๆแหละครับแต่ว่า <laughs> นี่มันจะหมดปีแล้วไงก็คงต้องเข้าไปปีหน้าปีหน้าแล้วล่ะครับฮะ
การปรึกษาคุณหมอต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆเลย
เอ่อก็ก็ก็ปรึกษาก็เรียกว่าปรึกษาเป็นการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงจากภายในมากกว่าก็นั่นเองครับ